Sprinkle ฉลองครบรอบ 30 ปี เปิดตัว The Sip บาร์น้ำป๊อปอัพแห่งแรกในไทย
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะขวัญอยู่ที่ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่ The Sip บาร์น้ำป๊อปอัพแห่งแรกของน้ำดื่ม sprinkle ค่ะ รายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงจะมีความน่าตื่นเต้นยังไงไปตามด้านในกันค่ะ
บริษัท M Water จำกัด ผู้ผลิตน้ำดื่ม sprinkle ฉลองครบรอบ 30 ปีอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยการเปิดตัว The Sip บาร์น้ำป๊อปอัพแห่งแรกในเมืองไทย ที่สร้างสรรค์ต่อยอดจากแรงบันดาลใจระดับโลก ภายใต้คอนเซปต์ แรงบันดาลใจที่ไม่รู้จบ ส่งเมนูน้ำดื่ม sprinkle สุดสร้างสรรค์จาก mixologist มืออาชีพกว่า 13 เมนู มาให้ลิ้มลองคู่กับแก้วน้ำสุดเก๋ และขวดน้ำดื่ม sprinkle สุด exclusive พร้อมจัดเวิร์กช็อปต่อยอดแรงบันดาลใจค่ะ
ตอนนี้นะคะขวัญอยู่กับคุณกิตวิทย์เลาหาธนาพรค่ะ สวัสดีค่ะ แคมเปญฉลองครบรอบ 30 ปีของน้ำดื่ม sprinkle เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ แล้วก็ทำไมถึงต้องใช้คอนเซปต์ว่าแรงบันดาลใจที่ไม่รู้จบด้วยค่ะ
ครับจริงๆคอนเซปต์ของ The Sip เนี่ยมันเป็นการฉลองครบรอบ 30 ปีของเรา แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองว่าเราได้รางวัล Red Dot Design Award ด้วยนะฮะเราก็เลยเอาคอนเซปต์ของตัวขวดเนี่ยที่เราได้รับรางวัลมาเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจของThe Endless Inspiration นะครับคือจากตัวขวดที่เป็นผลึกเนี่ยที่สะท้อนมุมมองต่างๆ ได้ไม่รู้จบเนี่ยเราก็เลยดึงเอาคาแรคเตอร์ตรงเนี้ยมาทำเป็นคอนเซปต์ของ The Sip Bar ครับ
The Sip บาร์น้ำป๊อปอัพแห่งแรกของเมืองไทยนะคะ ก็จะจัดที่สยามเซ็นเตอร์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะสำหรับคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่น ๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ